คนแบบนี้ต่อให้สูงส่งแค่ไหน ก็ไม่น่าเคารพหรอกครับ ลองมาฟังกันดูนะครับว่าคนแบบไหนกันแน่ และพวกเราเคยเจอกันบ้างหรือเปล่า คนที่ต่อให้สูงส่งแค่ไหน ก็ไม่น่าเคารพ นั่นก็คือคนที่ชอบเหยียบหัวคนอื่นจนเป็นนิสัย เขาอ่ะจะมีอำนาจ แต่หลงในอำนาจ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง มองคนอื่นด้อยค่ากว่า ต่ำกว่า โง่กว่า มีแต่ตัวเองเท่านั้นที่เก่งฉลาดแล้วก็เลอค่าอยู่คนเดียว เวลาที่เขาได้รับสิ่งดีๆ ที่คนอื่นมอบให้นะ จะไม่มีแม้กระทั่งคำขอบคุณที่ออกมาจากใจ แต่เขาจะคิดเข้าข้างตัวเองไปว่าเฮ้อนั่นก็คือสิ่งที่ตัวเขาเองสมควรได้รับแล้วแหละ เจอคนประเภทนี้ พวกเราอยากอยู่ใกล้เขาไหมล่ะ ผมเองถ้าเจอผมก็ไม่อยากอยู่ใกล้หรอกครับ ถ้าร่วมงานด้วยกันก็มีแต่จะลำบากใจ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วย ก็จะรู้สึกอึดอัด แล้วเวลาคบกันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะ เราจะมีความรู้สึกเหมือนว่ามันจะต้องระแวงระวังอะไรตลอดเวลา โดยเฉพาะข้างหลังของเรา แล้วถ้าเราต้องอยู่กับคนพวกนี้แบบหลีกหนีไม่พ้นเอางี้ง่าย ๆเลยนะ ช่างมันเถอะ ให้เขา perfect สมบูรณ์แบบในโลกของเขาไป ถ้าเราพยายามทุกอย่างแล้ว เขายังไม่เข้าใจ ไม่แคร์วนเวียนอยู่กับความคิดเดิมๆว่าค่าของคนขึ้นอยู่กับวัตถุที่เขามีที่เขาใช้ หรือหลงอยู่ในอำนาจจอมปลอมที่มีอยู่ หน้าที่ของเราอะเหรอ ก็แค่รอดูเท่านั้นแหละ มันก็อาจจะมีสักวันที่เขาจะรู้ว่าค่าของคนมันไม่ได้วัดกันที่ใครรวยกว่ากัน ใครเก่งกว่าหรือมีอำนาจมากกว่า แต่เขาจะเข้าใจว่าคนทุกคนบนโลกนี้เท่าเทียมกันหมด วันใดวันหนึ่งที่เรามีอำนาจขึ้นมา อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเราจะอยู่ตัวคนเดียว ถึงมีคนอยู่กับเรา เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราด้วยใจหรอก